ปรากฏการณ์ชัดเจนนะครับ
ทีนี้เราลองหลับตานึกภาพนะถ้าในห้วงเวลาเหล่านั้นเนี่ยเกิดเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปสลายโดยสันติวิธีตามกฎหมายเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเกิดการตอบโต้โดยอุปกรณ์เข้าของพวกนี้
ครับ
โอ้โหไปกันใหญ่
นี่ไม่นับอาวุธของสันติบาลที่หายนี่นี่เรียกว่า
ก็ดู
ครับ
สงครามเลยนะ
วันที่เจ็ดตุลาคมก็แล้วกัน ทั้งปืนทั้งมีด แทงเสียบคาอกมาตำรวจมานั่นน่ะ
ครับ
นั่นวันที่เจ็ดก็ชัดอยู่แล้วถ้าเข้าไปในทำเนียบรัฐบาลก็เรียกว่าเข้าไปในรังเขาเข้าไปในคลังแสงเขาอะไรจะเกิดขึ้นก็จินตนาการกันเอาเองบ้างก็แล้วกัน นะนี่เท่าที่ปล่อยให้เห็นมันในจอนี่อย่างว่าพวกผมก็รู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรเป็นอะไร
ครับ
แต่ว่าคนที่เขาดูแล้วรู้แล้วเข้าใจว่าทั้งหมดมันคืออาวุธที่ทำลายชีวิตคนได้ทั้งนั้นแหละ นะ จะเรียกว่าอะไรก็สุดแท้แต่เถอะ เอาก็ดูกันไปพลางๆแล้วก็ เอาละคณะรัฐมนตรีมีมติไอ้ดำเนินคดีแพ่งอาญาแต่ผมก็ต้องขอบอกว่ารู้สึกว่าจะอืดอาดยืดยาดเกินไปหน่อยนะครับ มันจะทันกินทันการอะไรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันควรจะได้มีการดำเนินคดีมีการแจ้งความไปตั้งแต่นานเลยก็เลยมาแล้วเดี๋ยวนี้ก็ยังไม่มีการแจ้งความอะไรให้เห็นกัน แต่ว่ามีมติคณะรัฐมนตรีวันนี้ซะก็นับว่าดีแล้ว เอาเราจะยุติเรื่องนี้ไว้ก่อน
ครับ
เพราะว่ายังมีเรื่องที่สองซึ่งสนน่าสนใจพอๆกันกับเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาบริหารประเทศคุณจตุพรมีข่าวคราวอะไรจะมาเล่าสู่กันฟังเชิญครับ
คือณวันนี้ก็มีความคืบหน้าของการจัดรัฐบาลกันทั้งสองซีกนะครับซีกที่นำโดยพรรคประชาธิปัตย์ และก็ซีกที่นำโดยพรรคเพื่อไทย นะครับหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับทางคุณเสนาะเทียนทอง ได้เสนอทฤษฎีว่า ควรจัดตั้งรัฐบาลเพื่อชาตินั่นหมายถึงว่าพรรคที่เป็นแกนหลักทั้งสองซีกไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยและพรรคประชาธิปัตย์ไม่ควรจะเป็นแกนนำทั้งสองซีก และก็ให้พรรคการเมืองอื่นเขา เป็นนายกรัฐมนตรีในการจัดตั้งรัฐบาล คุณเสนาะอธิบายว่ารัฐบาลเพื่อชาตินั้น เพราะว่าไม่ต้องการให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่นั้นเวลาไปภาคเหนือไปภาคอีสานไปภาคใต้แล้วก็ถูกต่อต้านเหมือนกับสิ่งที่พันธมิตรกระทำเพราะฉะนั้นคุณเสนาะได้เสนอ ทฤษฎีอันนี้ พรรคประชาธิปัตย์ก็ปฏิเสธก็ยังยืนยันเอาคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเหมือนเดิม ซึ่งบนคำถามของเราเรื่องเรียกร้องเรื่องสดสี่สิบสามนะครับเรื่องการหนีการเกณฑ์ทหารและก็จะนำไปสู่การผิดรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดสิบสามว่าบุคคลมีหน้าที่รับราชการทหารนะครับ
ยังมีกฎหมายอาญาอีก
ครับ
กฎหมายอาญาที่สมคบกันใช้เอกสารทางราชการอันเป็นเอกสารปลอม ไปสมัครเป็น เป็นอาจารย์สอนโรงเรียนนายร้อยจปรนั่นเป็นเอกสารปลอมนะรู้อยู่แล้วนะว่าไม่ใช่
ครับ เพราะเพราะว่าตัวเองไม่มีสดสี่สิบสามจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสมัครนะครับ
ครับ นะครับ อันบังเอิญว่าเรื่องนี้ยังไม่เป็นคดีแต่เมื่อพูดกันตอนนี้ก็ต้องพูดว่านี่เป็นอีกคดีหนึ่งซึ่งยังไม่ได้พูดจากัน
ครับ ครับ
ก็ต้องพูด
ต่อมาก็คือว่าณวันนี้เนี่ยนะครับ สิ่งที่ผมได้คุยกันในเบื้องต้นในพรรคเพื่อไทยกันนี่นะครับก็รับแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อชาติของคุณสนอมา ก็เป็นแนวความคิดว่าท้ายที่สุดก็เอาพรรคการเมืองพรรคร่วมรัฐบาลอื่นเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
คือพรรคเพื่อไทยก็ถอยหลังอยู่แถวสอง
อืม
นะครับตัวเองเป็นเสียงข้างมากนะครับตัวเองเป็นเสียงลำดับที่หนึ่งก็พร้อมจะถอยออกมาในสถานการณ์อันนี้
ครับ
นะครับและเข้าใจว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นน่าจะไปลงที่พลตำรวจเอกประชาพรหมนอก
ครับ
นะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ความคิดเห็นอันนี้นะครับก็มีการหารือกันและก็มีการเดินกันวันนี้ดูสภาพเหมือนหน้าสื่อต่างๆนะครับตลอดระยะเวลาทั้งวันว่าผลในการจัดตั้งรัฐบาล พรรคประชาธิปัตย์น่าจะปิดบัญชีได้เรียบร้อยแต่ในทางการเมืองขอเรียนกับท่านผู้ชมว่าณขณะนี้สูสีกันอย่างยิ่ง
ครับ
นะครับพลิกกันไปพลิกกันมาผมได้บอกกับพี่น้องสื่อมวลชนเหมือนกันว่าถ้าฟังความกันทั้งสองข้างไม่ว่าซีกทางพรรคประชาธิปัตย์และซีกทางพรรคเพื่อไทยนั้นตัวเลขเกินครึ่งทั้งคู่แปลความว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรวมสองซีกแล้วเกินมากกว่าจำนวนที่มีอยู่จริง
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องไปพิสูจน์วันที่มีการเลือกนายกรัฐมนตรี สื่อมวลชนวันนี้ก็ถามอีกเช่นเดียวกันว่า เมื่อเกิดสถานการณ์อย่างนี้มีพี่น้องประชาชนก็มาพูดว่าทำไมไม่ยุบสภาใช่ไหม
เออ
ผมก็บอกว่า พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับวันที่ตัวเองมีความเพลี่ยงพล้ำทางการเมือง คุณอภิสิทธิ์ลุกขึ้นมาอภิปรายกลางสภาเรียกร้องว่าให้นายสมัครในฐานะนายกรัฐมนตรีเวลานั้นยุบสภาตัวเองยอมเสียเปรียบนั่นคือวันที่พรรคประชาธิปัตย์เพลี่ยงพล้ำทางการเมือง
ครับ
แต่วันนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าพรรคประชาธิปัตย์มีความว่ามีความรู้สึกว่าตัวเอง
ได้เปรียบ
จะจะได้เปรียบทางการเมืองขึ้นมา
ได้เปรียบ
ก็เสนอทฤษฎีทันทีว่าการยุบสภามันเลยเวลามาแล้ว
อืม
ผม
วันเที่ยงครับบอกว่ายุบสภา
ผมจึงต้องถาม
นะครับ
นะผมถึงต้องถามไงว่าเส้นที่แบ่งระหว่างการยุบสภากับไม่ยุบสภาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนใครขีด ไอ้ที่บอกว่ามันนี่มันเลยเวลามาแล้วเนี่ยใครเป็นคนขีดได้สิเส้นเส้นที่ว่าเนี่ยมันอยู่ที่เส้นลุ้งที่เท่าไรเส้นแวงที่เท่าไร
คุณวีระครับมันอยู่ตรงเส้นได้
ถูกต้อง
พอไปถึงเส้นว่าจะได้แล้วเนี่ยมันก็ไม่ต้องยุบแล้วครับ
ถูกต้องแล้วครับ ถูกต้องเลย
ลองไปถอยดูเลยครับจะเห็นได้ชัดว่าพรรคประชาธิปัตย์เรียกร้องเรื่องการยุบสภามาตลอดทาง
ฮะ ครับ
นะครับ และพวกซีกของรัฐบาลเวลานั้นก็บอกว่าต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเสียก่อน นะครับพันธมิตรขณะนั้นก็ยังอยู่ แต่ไปถามพรรคประชาธิปัตย์วันนี้บอกว่าเลยเวลาแล้วแต่ความเห็นของผมว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
อืม
ประชาชนก็มีความมีความรู้สึกที่ไม่ดีอย่างมากๆในการจัดตั้งรัฐบาลกันทั้งสองซีกนี่ต้องว่ากันจริงๆนะครับการดึงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
กันไปกันมาแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นข้อเสนออันหนึ่งแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคนที่จะมีสิทธิ์เนี่ยที่จะดำเนินการเรื่องนี้ก็คือคนรักษาการตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ครับ คือผมเองในฐานะที่เป็นคนนอกเป็นคนกลางนี่ ผมพยายามจะหาเหตุผลเรื่องยุบสภามามานานและผมก็มีความเห็นว่าการยุบสภาโดยที่รัฐธรรมนูญยังเหมือนเดิมเนี่ยยุบไปก็ไร้บ่อย ไม่เกิดประโยชน์ยุบไปก็ได้สิ่งแวดล้อมเก่าๆเดิมๆนั่นเป็นความคิดเห็นเก่าที่ได้เคยแสดงตลอดมานะครับทั้งในรายการนี้และรายการอื่น แต่ว่าถ้ามาถึงวันนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าผมก็ชักจะคล้อยตามไปในแนวทางการยุบสภา เหตุผลของผมก็เพราะว่าผมไม่อยากจะเห็นการเมืองมันเลอะเทอะมากไปกว่านี้ คือไม่อยากจะเห็นภาพ ที่เขาเรียกกันว่าฝนตกขี้หมูไหล แล้วคนอะไรอะไรมาพบกันก็ไม่รู้แหละ ผมไม่อยากให้ภาพการเมืองของโดยรวมของทั้งประเทศเนี่ยมันเสียหาย และมันการที่ภาพการเมืองโดยรวมประเทศเสียหายเนี่ยมันเข้าล็อกของพวกรัฐประหารครับไอ้ผมนั้นมันหวาดระแวงในเรื่องรัฐประหาร
ครับ
คือถ้าเมื่อไหร่การเมืองเละจนกระทั่งนักการเมือง ไม่เป็นที่เคารพเชื่อถือเป็นคนที่ดูไม่ได้กันแล้วเนี่ยนะ มันก็รัฐประหารเท่านั้นเอง
คือผมผมเองก็เคยแสดงความคิดเห็นว่าการที่มีแม่ทัพนายกองเนี่ยมาร่วมบงการให้พรรคการเมืองกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดนั้นก็คือการทำลายพรรคการเมืองทั้งระบบการเมือง
ใช่
ก็คือหมายความว่ามองดูแล้วมันไม่ดีสักข้าง
อ่า
อีกข้างหนึ่งไปเป็นไปเป็นทาสของเผด็จการทหาร
อ่า
อีกด้านหนึ่งก็ถูกกระทำข้อกล่าวหาอีกอย่างหนึ่ง
อ่า
และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับคนก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะในระบบการเมืองในระบบประชาธิปไตยมันใช้ไม่ได้เลย
แล้วสัจจะความจริงจะหาไม่ได้จากคนเป็นสส
ครับ
คือถ้ามาถามวันนี้อยู่พรรคไหนอ้าวอยู่อยู่พรรคพรรคกอครับแต่พอบ่ายมาถามว่า พรรคไหนอยู่พรรคขอ
ครับ
คือในวันเดียวกันอยู่บอกได้อยู่สองพรรค
อืม
ถ้าถามเวลานี้บอกเขาตั้งรัฐบาลกันอยู่คุณอยู่อยู่ขั้วไหน ถ้าพรรค เพื่อไทยขั้วเพื่อไทยถามก็จะบอกอยู่กับคุณนั่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าประชาธิปัตย์ถามก็อยู่กับคุณนั่นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นคุณค่าคำพูดของนักการเมืองของสสก็ลดน้อยถอยลงไปผมขออนุญาตเล่านิทานให้ฟังสั้นๆนิดเดียว
ครับครับ
ในประเทศที่มันนักการเมืองถูกความนิยมเสื่อมเพราะพูดจาโกหกมดเท็จกันมากจนประชาชนเขาเบื่อหน่าย ก็ต้องยกให้เป็นประเทศในแอฟริกาก็แล้วกันเพราะว่ายังไงมันก็มาเตะผมไม่ได้
อยู่ไกลกันมาก
อ่ามันจะชื่อแล้วก็สุดแท้แต่เถอะก็ปรากฏว่าสสเนี่ยเขาไปตรวจราชการคือเป็นกรรมาธิการกันทั้งคณะ
ครับ
แล้วก็รถตู้ไป
ครับ
ทีนี้ก็ไปก็ตกตกถนนพลิกคว่ำ กลิ้งหลุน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 ไป ก็ปรากฏชาวบ้านก็ ออกมาช่วยเหลือ มีที่ตายไปแล้วก็มี ที่บาดเจ็บร้องครวญครางก็มีไอ้ที่สลบอยู่ก็มี
ครับ
ชาวบ้านก็จัดการฝัง นะครับเขาจัดการฝังเขาก็ฝังเสร็จสับหมดเรียบร้อยอย่างกี่คนเขาก็ฝังหมดนั่นแหละ
ครับ
แต่ต่อมาเมืองหลวงได้ทราบข่าวอุบัติเหตุนี้ก็เอาเครื่องบินไปเพื่อจะไปตามตัว
ครับ
ชาวบ้านบอกฝังหมดแล้ว
อืม
เขาก็สับสอบทีเดียวสอบสวนทีเดียวอ้าวฝังยังไงมันตายกี่คน มันตายทั้งหมดนะครับ
ครับ
เขาตายทั้งหมดมันเป็นยังไง ก็ที่ไปลมดูจมูกนี่มันไม่หายใจเลยเนี่ยห้าคน